สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมปิงกิติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมครับปีนี้เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองการครบรอบ 50 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองประเทศก็มีความร่วมมือกันอย่างรอบด้านรวมไปถึงด้านดาราศาสตร์ด้วยครับวันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของไทยที่ได้มีความร่วมมือกับประเทศจีนโดยการส่งอุปกรณ์งานวิจัยไปกับภารกิจในการสำรวจดวงจันทร์ของจีนถึง2ภารกิจด้วยกันครับ และนี่ก็คือบรรยากาศความคึกคักในงานวันอวกาศแห่งชาติจีนที่จัดขึ้นณนครเซี่ยงไฮ้เมื่อเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ โดยภายในพื้นที่จัดงานกว่า 17,000 ตารางเมตรจัดขึ้นภายใต้แนวคิดดวงจันทร์สว่างขึ้นเหนือทะเลดวงดาวส่องแสงเต็มฟ้าสื่อความหมายถึงการที่มนุษยชาติร่วมแบ่งปันความสำเร็จในการสำรวจอวกาศและสะท้อนแนวคิดของจีนในการใช้ประโยชน์จากอวกาศอย่างสันติและส่งเสริมการสร้างประชาคมโลกที่มีอนาคต งานปีนี้ยังถือเป็นการครบรอบ 10 ปีของวันอวกาศจีนด้วยครับโดยมีผู้แทนของประเทศต่างๆและองค์กรอวกาศจากนานาชาติเข้าร่วมกว่า 41 ประเทศโดยประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นแขกรับเชิญพิเศษร่วมจัดแสดงนิทรรศการพร้อมกับประกาศว่าอุปกรณ์วิจัยวิทยาศาสตร์ไทยเป็นหนึ่งใน 10 ประเทศที่ได้ร่วมในโครงการฉางเอ๋อ 8 ซึ่งเตรียมส่งไปลงสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ในปี 2572 หรืออีก 4 ปีข้างหน้าครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิภูรุโจปการรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือนฤทธิ์พาเราสำรวจส่วนจัดแสดงนิทรรศการของประเทศไทยโดยนอกจากอุปกรณ์ของคนไทยในยานฉางเอ๋อ 7 และ 8 ที่ทั้งโคจรโดยรอบและลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์แล้วยังมีการนำเสนอดาวเทียมขนาด 100 กิโลกรัมที่คนไทยพัฒนาขึ้นเองด้วยครับ
เทคโนโลยีที่นาริตทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเทียมในประเทศนะนี่เป็นครั้งแรกนะที่ไทยทำดาวเทียมระดับ100กิโลกรัมนะครับตั้งแต่การดีไซน์นะออกแบบประกอบทดสอบสร้างในประเทศ ก่อนหน้านี้เราไม่เคยทำดาวเทียมที่ใหญ่กว่าประมาณ 10 กิโลกรัมมาก่อนนะครับอันนี้ดาวเทียมชื่อ TSC-1 นะครับก็เอาโมเดลมาจัดแสดงด้วยนะครับอีก 2 ปีเสร็จนะ ตอนนี้ถ้าไปที่แม่ริมนะครับก็จะมี clean room นะครับห้องปลอดฝุ่นที่เรากำลังประกอบดาวเทียมตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็เราจัดแสดงเรื่องเกี่ยวกับโครงการที่เราทำงานร่วมกับ China National Space Administration นะครับหรือ CNSA ในการที่เราจะส่ง payload นะครับ payload คืออุปกรณ์ปฏิบัติภารกิจวิทยาศาสตร์นะครับขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับไปติดอยู่กับยานแม่ของยานฉางเอ๋อ7นะครับที่จะโคจรที่ระยะสูง 200 กิโลเมตรนะครับรอบดวงจันทร์เพื่อที่จะ ศึกษาสภาวะอวกาศนะครับก็คืออนุภาคพลังงานสูงที่อยู่ในอวกาศโดยรอบดวงจันทร์อันนี้ขึ้นสู่อวกาศกลางปีหน้านะครับเป็นครั้งแรกที่อุปกรณ์ที่ออกแบบประกอบทดสอบสร้างโดยคนไทยแล้วมีลายนิ้วมือคนไทยเนี่ยนะฮะจะไปโคจรรอบดวงจันทร์แล้วก็เก็บข้อมูลส่งกลับมาให้นักวิจัยในเมืองไทยให้นักศึกษาให้นักวิจัยสามารถทำงานวิจัยระดับ frontier ได้นะครับกับยานฉางเอ๋อ8นี่เป็นอีก story หนึ่งคือเราจะไปส่ง payload เหมือนกันแต่คนละแบบนะครับเดี๋ยวนะมันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะติดไปกับ ด้านใต้ของ lander นะครับ ที่จะไปลงจอดบนผิวดวงจันทร์และอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่อุปกรณ์ที่มาจากประเทศไทยเนี่ยครับจะไปอยู่บนดวงจันทร์นะคือ ต่อไปนี้เนี่ยครับเรามองดวงจันทร์ feel มันจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะเพราะเรารู้ว่ามันมีอุปกรณ์ของไทยอยู่บนนั้นนะครับผมคิดว่ามันจะ inspire เด็กๆเยอะมากๆเลยนะฮะให้เข้ามาทำงานด้านเทคโนโลยีอวกาศ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิภูได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการร่วมมือกันระหว่างไทยกับจีนครับที่ทำให้เกิดการไปมาหาสู่กันระหว่างนักวิทยาศาสตร์ของทั้งสองประเทศและมั่นใจว่าความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นในอนาคตครับ
สิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าความร่วมมือกับประเทศจีนนะครับกับสถาบัน CNSA ของจีนซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่ไทยได้รับเลือกให้ส่งอุปกรณ์ขึ้นไปนะครับอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยครับเราเรียกว่ามันเป็น international payload นะครับซึ่งทางจีนก็จะ มีประกาศออกมานะรับข้อเสนอว่ามันมีโจทย์ระดับท้าทายระดับ frontier นะระดับแนวหน้าอะไรบ้างที่อยากจะส่งไปกับยานฉางเอ๋ออันนี้เขาประกาศทั่วโลกนะครับนาริตนะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและหน่วยงานในกระทรวงอวในการที่จะพัฒนาข้อเสนอนะครับแล้วก็ส่งข้อเสนอเข้าไปแล้วเราก็ได้รับเลือกนะครับอันนี้เพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวานแต่โอเคเรารู้มาก่อนสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่าจากเพื่อนชาวจีนของเรานะฮะ ก็เป็นการทำงานที่แน่นแฟ้นกันมากนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าจุดนี้นะครับผลสัมฤทธิ์สูงสุดของมันในมุมมองของความสัมพันธ์ไทยจีนเนี่ยมันคือการที่เราสร้าง people to people connection นะครับด้วยโจทย์ที่ท้าทายใหม่ๆโอเคละเรื่องวิศวกรรมก็เรื่องหนึ่งเรื่องการวิจัยก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ people to people connection นะครับและผมคิดว่าเรากำลังทำได้ดีด้วย คือการไปมาหาสู่กันระหว่างจีนกับไทย เกิดขึ้นเยอะมากจากการทำโครงการเหล่านี้นะครับ
ว่าแต่ท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าการมีส่วนร่วมของคนไทยในภารกิจยานฉางเอ๋อ 7 และ 8 นั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ทางดร.พีรพงศ์ต่อทีคะวิศวกรวิจัยของนฤทธิ์จะอธิบายให้เราฟังครับ
ฉางเอ๋อ7เป็นตัวแรกของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยก่อนหน้านี้ไม่มีประสบการณ์ในการส่งอุปกรณ์ไปยังดวงจันทร์นะฮะตัวนี้ก็ฉางเอ๋อ7ก็จะมีย่านของการวัดอนุภาคแต่ละชนิดไม่เหมือนกันเรามีการดีไซน์ให้วัดทั้งอนุภาคอิเล็กตรอนโฟตอนแล้วก็โปรตอนแต่พอเป็นฉางเอ๋อ8 payload อันนี้จะวัดนิวตรอนซึ่งข้อมูลทุกอย่างเนี่ย เราจะมา combine เขาเรียกว่าเป็นการทำ data assimilation ระหว่าง orbiter แล้วก็ lander ซึ่งเราจะได้ข้อมูลวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับผมตรงนี้จะเป็น key science หลักที่สำคัญซึ่งหลังจากที่เราส่งและ land ลงบนพื้นผิวดวงจันทร์แล้วข้อมูลคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการครับตรงนี้
ดร.พีรพงศ์ยังชวนคนไทยจับตาภารกิจของจีนในอนาคตด้วยครับทั้งการส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์และการสำรวจดาวอังคารซึ่งความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนบุคลากรระหว่างไทยกับจีนนับต่อจากนี้จะเป็นประโยชน์กับทั้งสองประเทศอย่างแน่นอนครับ
จีนนะครับตอนนี้ภารกิจที่น่าจับตามองคือการส่งยานที่มีคนไปยังดวงจันทร์ซึ่งแน่นอนว่าการเข้าร่วมโครงการตั้งแต่ต้นตั้งแต่ฉางเอ๋อ7เนี่ยข้อมูลที่สำคัญของทั้งประเทศไทยและจีนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็เอาข้อมูลไปเสิร์ฟในส่วนของการหาว่าวิธีการไหนจะสามารถที่จะทำให้มนุษย์อวกาศที่อยู่บนดวงจันทร์เนี่ยสามารถรอดชีวิตแล้วก็ทำงานบนนั้นได้แล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งคือโครงการที่เรียกว่าโครงการสำรวจดาวอังคารหรือเทียนเว่น3ตอนนี้เทียนเว่น3ทาง CNSA ก็ประกาศออกมาแล้วว่าก็สามารถที่จะส่งได้เหมือนกันเป็นโครงการที่ร้องขอความร่วมมือระหว่างประเทศในการส่งอุปกรณ์วิทยาศาสตร์เข้าร่วมสำรวจดาวอังคารด้วยครับ
โอ้ มันพัฒนาไปเร็วมากนะครับ เดี๋ยว 2030 เขาจะไปลงดาวอังคาร แล้วเอาดินดาวอังคารกลับมาแล้วอ่ะคือมันเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากๆนะครับ ในระยะ 20 ปีที่ผ่านมาของจีน น่าทึ่งมากๆนะครับ อุปกรณ์หลายอย่างที่เราทำอยู่ก็ใช้ supply chain จีนนะครับ อย่างเช่นดาวเทียม TSC 1 เนี่ย ตัวกล้องนะเราเรียกว่า hyperspectral camera ที่มันถ่ายรูปพร้อมกันได้หลายๆร้อยสีนะฮะ คือมันไม่ใช่กล้องที่ถ่ายได้แบบ 3 สีมันถ่ายได้ 300 สีในช็อตเดียวนะครับ Design in Thailand Manufactured in China นะกระจกตัวกระจกที่อยู่ในเทศกาลนะครับกระจกนี้ทำที่ฉางชุนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีศักยภาพในการผลิตต่อให้เราออกแบบได้เราก็ต้องส่งไปผลิตที่จีนนะครับเพราะฉะนั้นความร่วมมือมีหลาย component เลยนะหลายองค์ประกอบเลยของดาวเทียมดวงนี้ที่มาจาก supply chain จีนนะครับคือการที่เราทำงานร่วมกันแน่นแฟ้นเนี่ยโอเค people to people connection ได้ network effect ได้ใช่ไหมเรามี supply chain ที่เราคุยกันได้แน่นแฟ้นมากขึ้นนะฮะแล้วพอเราคุยกันเป็นต้าเจียแล้วมันได้อีก feel นึงอะนะฮะเรา ก็จะพยายามจะผลักดันตรงนี้มากๆนะครับที่จะทำงานร่วมกันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะน่าจับตามองมากนะครับทั้งเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง supply chain นะครับแต่คือเราไม่ได้ว่าเราจะต้องไปแบมือขอตังค์เขาไปเรื่อยๆไงมันต้องเป็นสิ่งที่ win-win อ่ะคือเราก็ต้องออกแบบ โครงการให้มันมีมุมที่มัน win-win กับทั้งคู่นะครับว่าเราทำอันนี้แล้วเราจะได้อะไรแล้วเพื่อนเราจะได้อะไรคือถ้ามันไม่ใช่ win-win มันก็เดินไม่ได้ไงเราก็ต้องคำนึงถึงประเด็นนี้มากๆด้วย
ความร่วมมือด้านอวกาศระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนยังมีอีกหลายโครงการที่น่าสนใจไปติดตามกับคุณชุยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม หลายปีมานี้ อวกาศของจีนมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วผลงานล่าสุดด้านอวกาศของจีนคืออะไร จีนกับไทยดำเนินความร่วมมือด้านอวกาศอะไรบ้าง ขอเชิญติดตามครับ จีนถือการสร้างประเทศที่เข้มแข็งด้านอวกาศ เป็นส่วนประกอบสำคัญแห่งการบรรลุความฝันที่สร้างประเทศให้เข้มแข็ง เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว การประชุมเต็มคณะครั้งที่ 3 แห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนชุดที่ 20 ได้นำเสนอให้พัฒนาอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งรวมทั้งการบินและอวกาศ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลจีนให้ความสำคัญอย่างสูงกับกิจการอวกาศ ถือเป็นอุตสาหกรรมเชิงยุทธศาสตร์แห่งการพัฒนาของจีน เวลา 1:31 น.วันที่ 29 พฤศจิกายน ณ ฐานศูนย์ปล่อยดาวเทียมชีชาง จีนใช้จรวดลองมาร์ช 3 ปี Y110 ได้ปล่อยยานสำรวจอวกาศเทียนเว่น 2 ของโครงการสำรวจดาวเคราะห์ขึ้นสู่อวกาศด้วยความสำเร็จ นับเป็นผลงานล่าสุดด้านอวกาศของจีน แล้วเป้าหมายของจีนในการพัฒนากิจการอวกาศคืออะไร ก่อนอื่น จีนหวังว่าจะสำรวจอวกาศส่วนนอก รับทราบโลกและจักรวาลยิ่งขึ้น รองลงมาคือ จีนมุ่งที่จะใช้อวกาศส่วนนอกอย่างสันติ รักษาความปลอดภัยของอวกาศ ผลักดันสร้างประชาคมมนุษย์ที่มีอนาคตร่วมกัน สร้างความผาสุกให้กับมวลมนุษยชาติ สุดท้าย จีนยังหวังว่าจะสนองความต้องการด้านการสร้างสรรค์เศรษฐกิจ พัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี และความปลอดภัยของชาติ เพิ่มองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมให้กับทุกคน หลายปีมานี้จีนกับไทยลงลึกความร่วมมือด้านอวกาศอย่างต่อเนื่อง เดือนเมษายนปีที่แล้วสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและวัฒนธรรมไทยได้ร่วมกันลงนามในบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการสำรวจและการใช้อวกาศส่วนนอกเพื่อสันติและบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ดินดวงจันทร์ที่ล้ำค่าจากยานสำรวจฉางเอ๋อ5ถูกนำมาจัดแสดงที่ไทยเป็นครั้งแรกดึงดูดชาวไทยจำนวนมากมาเข้าชมได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ด้วยความร่วมมือระหว่างประเทศจีนหวังว่าในขณะที่สำรวจจักรวาลจะร่วมผลักดันการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสังคมมนุษย์สร้างความผาสุกให้กับมวลมนุษยชาติ
เราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมายังคงอยู่กันที่เรื่องของอวกาศครับแต่ว่าจะพาไปดูเรื่องของเม็ดเงินเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมอวกาศของประเทศจีนที่คาดว่าปีนี้จะมีตัวเลขแตะระดับ 340,000 ล้านดอลลาร์ครับ